สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมร้านโมโคมาใหม่นะใครติดตามคลิปที่แล้วผมก็เติมแล้วนะครับ ที่เอาของรางวัลฟรีนั่นเองนะครับ เราก็ไปดูกันเลยว่ามีอะไรมาบ้าง แต่เขาบอกว่ามี skin ปืนซอง DTAC แล้วก็ UMP ผมอยากได้ UMP มากเพราะยังไม่มีเลย แล้วก็มีรางวัลพิเศษมีอะไรบ้างแต่ผมมีซองม่วงแล้วผมเอา UMP ดีกว่าชุดผมไม่ค่อยอยากได้รางวัลพิเศษมันคืออะไรดีผมก็ไม่รู้อะมันมีอะไรดีมั่งกระเป๋าแล้วกันเนาะไปเลยแล้วกัน เริ่มครั้งแรกก็ที่9เพชรนะครับ9เพชรนี่เราจะได้อะไร จะได้อะไรอย่าเอากล่องปืนอุ้ยคุ้มนะ อันนี้มันใบละ60ไหมคุ้มนะ49เพชรครับ ครั้งที่2เราจะได้ โอ้โหกล่องปืน ไปซื้อเล่นดีกว่าแบบนี้ ครั้งที่3ครับ199เพชรนะครับ เราจะได้อะไร ทำไมไม่ได้ปืนถาวรไม่ได้ต้องได้กล่องสุ่มด้วยเนี่ยไม่อยากได้เลย ยังไงสุ่มไปก็ไม่ได้ครับเชื่อผมเพชรไม่มีแล้วเราพอแค่นี้นะครับ เราก็ไปดูของเลยเราได้อะไรกันบ้าง สิ่งที่เราได้ก็คือกล่องปืนนั่นแหละกล่องปืนมาทำไมก็ไม่รู้ที่รู้มันไม่ได้ถาวรแน่นอน อันนี้ปืนอะไรวะ AK อันนี้ UMP 3วันไม่ได้ ไม่เป็นไรครับไว้ครั้งหน้าครั้งนี้แล้วพอก่อน ซึ่งเราได้ UMP มา3วัน แล้วก็ AK 1วันปะนั่นแหละ เราได้ตั๋วมาเราไปสุ่มเล่นๆกันดีกว่า ซึ่งผมยังไม่มีก่อสร้างไงเราไปสุ่มเล่นๆกันจะได้ไหมไม่ได้ฟาร์มาสมาครั้งที่2ไม่ได้ UMP มาครั้งที่3ก็ไม่ได้ M4 มาเฮ้ยสีทองทำไมสีทองต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ยสีทองเนี่ยไม่ได้นะอะไรเนี่ยทำไมมันไม่ได้ขนาดสีทองทำไมมันได้เช่าตลอดเลย Barrett เนี่ยมาทำไม Barrett หรือ AW1 นั่นแหละสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ